สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะวันนี้มาดูเก็บช่วงล่างนะอาการช่วงล่างสะบัดนะมาดูนะ ดูช่วงล่างหน่อย บูทคอม้านะ ดู โอ้ วิ่งไม่ได้เงี้ยสะบัด แล้วก็พวกบูทปีกนกบนนะแล้วก็เนี่ย แขน ลูกหมากลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างนะ เดี๋ยวจัดเซตใหม่นะอันนี้จะได้นิ่งๆแล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะก็คือ บูทหูแหนบหลังนะ บูทแหนบหลัง ตามนี้เลย โอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ อะไรที่จะเปลี่ยนก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ลูกหมากคันส่งกลางนะแขนลูกหมากซ้ายขวาบูท หูแหนบหลังบูทคอม้าลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่าง บูทปีกนกล่างนะใช้8ตัวบูทปีกนกบนใช้4ตัวนะตามนี้เลย สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้เปลี่ยนช่วงล่างนะก็มีลูกหมากปีกนกบนนะลูกหมากปีกนกล่างแขนลูกหมากคันส่งกลางนะบูทปีกนกแล้วก็บูทปีกนกล่างนะ โอเคจบสวยๆนะอันนี้ แล้วก็บูทคอม้านะเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยจูมาขยับดิ จากตอนแรกนะที่ว่า จากตอนแรกนะตัวนี้นะที่คอนอยู่ ตอนนี้หายละ แน่นเลย ตอนนี้แน่นปึกเลยนะไม่ขยับเลย โอเคจบสวยๆนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทา ชลบุรี ซื้อ ขาย ซ่อม จบที่เดียว นะจ๊ะ